เรือหลวงชลบุรี HTMS Chonburi เป็นหนึ่งในเรือตรวจการใกล้ฝั่งของกองทัพเรือไทยที่ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจหลากหลาย ทั้งการป้องกันน่านน้ำ การลาดตระเวนชายฝั่ง และการสนับสนุนภารกิจทางยุทธการในพื้นที่ทะเลของไทย ชื่อ ชลบุรี นั้นมาจากจังหวัดชายทะเลที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจและการทหารของประเทศ ซึ่งสะท้อนถึงความแข็งแกร่งและความภักดีของกำลังทางเรือไทย เรือลำนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเสริมศักยภาพการป้องกันชายฝั่งในช่วงที่ประเทศไทยเริ่มพัฒนาโครงการเรือตรวจการรุ่นใหม่ เพื่อให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ ทั้งจากเรือรบขนาดเล็กเครื่องบินโจมตี หรือแม้แต่การปฏิบัติการกู้ภัยในทะเล ขีดขีดขีด การออกแบบและสมรรถนะ เรือหลวงชลบุรีถูกออกแบบตามแนวคิดของเรือตรวจการความเร็วสูง โดยเน้นความคล่องตัวและประสิทธิภาพในการรบในระยะใกล้ลำตัวเรือมีความยาวประมาณ ห้าสิบแปด เมตร กว้างราว เจ็ดจุดหก เมตร และมีระวางขับน้ำประมาณ สี่ร้อยหกสิบ ตัน ทำให้สามารถปฏิบัติการในทะเลที่มีคลื่นแรงได้ดี เครื่องยนต์ดีเซลคู่ให้กำลังรวมกว่า เจ็ดพัน แรงม้าทำให้เรือสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ ยี่สิบห้า นอต และมีระยะปฏิบัติการใกล้สุดถึง สองพัน ไมล์ทะเล โดยสามารถออกปฏิบัติการต่อเนื่องได้หลายวันโดยไม่ต้องเติมเสบียง ขีดขีดขีด อาวุธและระบบควบคุมการรบด้านอาวุธเรือหลวงชลบุรีติดตั้งปืนหลักขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร แบบ โอ ที โอ เมลารา ซึ่งสามารถยิงเป้าหมายทั้งผิวน้ำและทางอากาศได้อย่างแม่นยำ พร้อมด้วยปืนกลขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร และ ยี่สิบ มิลลิเมตร สำหรับป้องกันภัยระยะใกล้นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบยิงจรวดนำวิถีต่อต้านเรือผิวน้ำเพื่อเพิ่มอานุภาพการโจมตี ระบบควบคุมการรบของเรือลำนี้ใช้เทคโนโลยีเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายทั้งผิวน้ำและอากาศพร้อมระบบนำทาง จี พี เอส และโซน่าสำหรับตรวจจับเรือดำน้ำ ทำให้เรือสามารถทำหน้าที่ในทุกมิติขององค์การรบในทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขีดขีดขีด ภารกิจหลักและบทบาทสำคัญ เรือหลวงชลบุรีมีภารกิจหลักในการลาดตระเวนและปกป้องน่านน้ำไทย โดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยที่เป็นพื้นที่สำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศทั้งในด้านพลังงานการประมงและการคมนาคมทางทะเลนอกจากนี้เรือยังมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล การป้องกันการลักลอบขนของผิดกฎหมาย และการสนับสนุนภารกิจร่วมกับกองกำลังต่างชาติในการฝึกซ้อมทางทะเล ในการฝึกผสมระหว่างประเทศเช่น ซี เอ อาร์ เอ ที Cobra Gold และ Guardian Sea เรือหลวงชลบุรีมักได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงทางทะเลและเพิ่มขีดความสามารถของกำลังทางเรือไทยให้ทัดเทียมมาตรฐานสากล ขีดขีดขีด ความสำคัญทางยุทธศาสตร์ เรือหลวงชลบุรีถือเป็นหนึ่งในกำลังหลักของกองเรือตรวจการชายฝั่ง ที่มีบทบาทสำคัญต่อการคงไว้ซึ่งอธิปไตยทางทะเลของไทย การมีเรือรบประเภทนี้ในกองทัพเรือช่วยให้ประเทศไทยสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านการทหารและการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ด้วยความคล่องตัวและสมรรถนะที่สมดุล เรือหลวงชลบุรีจึงเหมาะอย่างยิ่งกับการปฏิบัติการในเขตชายฝั่งของไทย ซึ่งมีสภาพภูมิประเทศทางทะเลที่หลากหลาย และต้องการเรือที่สามารถเข้าถึงพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ขีดขีดขีด มรดกแห่งราชนาวีไทย เรือหลวงชลบุรีไม่ได้เป็นเพียงเรือรบธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเสียสละและความกล้าหาญของกำลังพลราชนาวีไทยที่ทุ่มเทเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินและน่านน้ำของชาติ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเรือหลวงชลบุรีได้ปฏิบัติภารกิจมากมาย ทั้งในยามสงบและยามวิกฤตและยังคงทำหน้าที่นี้ด้วยความภาคภูมิใจจนถึงปัจจุบัน ขีดขีดขีด สรุป เรือหลวงชลบุรี HTMS Chonburi คือตัวแทนแห่งพลังทางเรือของประเทศไทย ที่ผสมผสานเทคโนโลยีทันสมัยเข้ากับจิตวิญญาณแห่งราชนาวี เรือรบลำนี้ไม่เพียงทำหน้าที่ในการป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง ความพร้อมและความภาคภูมิใจของกองทัพเรือไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด